มันมีคำพูดคำพูดหนึ่งครับของ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับวิกฤตอ่ะมันเกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป หากว่าคุณเนี่ยเลือกธุรกิจอ่ะที่มั่นใจว่ามันจะดีอ่ะไปอีกสิบปียี่สิบปีอ่ะวิกฤตอ่ะมันก็แค่ฝันร้ายอ่ะส่วนตัวผมอ่ะผมคิดแบบนี้ ดังนั้นในเวลาแบบเนี้ยสิ่งที่ผมทำคือผมก็ทำแบบเดิมก็คือซื้ออย่างเดียว อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะไม่ได้การันตีนะว่าอนาคตจะเกิดแบบนี้นะทุกครั้งที่ตลาดหุ้นมันลงแบบเนี้ยผมก็ซื้อทุกครั้ง แล้วผมก็ <coughs> กำไรมหาศาลทุกครั้ง เวลาที่ตลาดหุ้นเนี่ยลงลึกๆแบบนี้ใช่ไหมครับ แน่นอนว่าเรากำลัง bet กับอนาคตระยะสั้นเนาะว่ามันจะแบบพังหรือเป็นแค่แบบ sentiment ถ้ามัน crash แน่นอนว่าไอ้ราคาที่เราซื้อกันวันนี้เราก็จะขาดทุนอีกจริงไหมฮะดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราคือ <coughs> ก่อนที่คุณจะซื้อหุ้นเนี่ยอยากให้คุณมองภาพอะที่มันยาวขึ้น ว่าธุรกิจที่คุณเลือกอะคุณมั่นใจไหมล่ะว่าถ้าเกิดปัญหาภายนอกเกิดขึ้นเนี่ยผ่านไปสามปี คุณยังคิดว่าเขายังสามารถกลับมาทำผลประกอบการรายได้กำไรเนี่ยมากกว่าเดิมได้หรือเปล่าล่ะมากกว่าเดิมได้ <coughs> สำหรับผมผมก็พร้อมที่จะซื้อ แต่แน่นอนว่ามันก็ไม่มีใครรู้อนาคตจริงๆอ่ะ